สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับวันนี้ผมพาพี่ป้าน้องนะครับมาหางัวงามครับ ราคารากหญ้านะครับ ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องของ FC พ่อวีขวัญใจเกษตรกรครับพ่อวีสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะพ่อเนาะ
ครับปีใหม่สงกรานต์ครับ
สงกรานต์ ตัดผมรอเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
คือเป็นหนุ่มหลายแถบวันนี้
ธรรมดา
ธรรมดาวันตั้งเท่า มื้อนี้พ่อวีว่าได้มาจะคมบ่
มีสองคนครับแม่ม่านครับ
สองคมกับแม่ม่านแม่ทองเนาะ
เป็นแม่ท้อง
โอ้เอาบ่เสียเวลานะพ่อเนาะ
เนี่ย ครับโอ้โหนาเลี้ยงว่าลูกแรก
เอาตัวแม่ที่พ่อนี่ว่าเป็นตัวผู้เลี้ยวเข้ามาแม่เป็นตัวผู้
ตัวแม่ตัวแม่
โอ้แม่เท่าๆนี่เนาะแม่ขาวตะวันอ่างไงครับตัวนี้
เท่าโบด แม่ใหญ่อ่างใหญ่เฟียมใหญ่นาเลี้ยง
เข้มใหญ่ เอาแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องเอาคมแรกเลยครับบ่เสียเวลา
ครับ ตึกดี
สำหรับท่านใดที่
หูดี
ลงมาจากกรุงเทพกรุงไทยเนาะ
แม่น
บางคนบ่อยากซื้อแหวนซื้อทองเด้ เอาซื้องัวพี่น้องเปลี่ยนลองเบิ่งซื้องัวไปเลี้ยงครับพี่น้องซ้ำมันถูกครับพี่น้อง
ถึงว่าไปเลี้ยง
เอามื้อนี้พอวีว่าได้เอาโคมแรกก่อนเลย
ครับ
แม่ลูกลูกแม่ครับลูกหนาๆเลย
ลูกแรกซ้ำ
ลูกแรกความเนาะลูกนี่ติดโบสนี่เนาะขอบงูขอบ
ตาเลี้ยง แม่นหนาใหญ่
เครื่องดำ ขอบขาครับพี่น้องได้ลูกแม่ แม่นี่ก็
หนาไหม
อ่างไงนะครับพี่น้อง
อ่างใหญ่สูงว่าเฟรมใหญ่140บวกลบ
สูง 140 บวกอ่ะ
แม่น
ปีต่ำๆเลยครับ40ครับพี่น้องแต่ว่ามันสูงกว่า140นะครับพี่น้องนี่แต่ว่าประกันไว้แค่40
หนาใหญ่ แม่น
140พอครับพี่น้อง
ครับครับ
เอาตีต่ำๆเป็นแม่ลูกแรกวะพ่อ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
หนาเลี้ยง
เอาพี่น้องอ่างใหญ่ๆครับกินหญ้าเก่งๆครับนี่ เป็นงัวบ้านๆเฮาเนี่ยเลี้ยงง่าย
ขึ้นแล้วเนี่ยเอาไปทับเอาเลยเนี่ย
ๆอ๋อมันคืออะไรพ่อ
น้ำเมียก็
อ๋อครับพี่น้อง
เออ
แม่ลูกลูกแม่ครับสำหรับคนงบหน่อยครับคลิปนี้ว่าสงกรานต์ว่าจัดแบบราคาพิเศษถูกๆให้พี่น้องแบ่งปันกันไปเลี้ยงเลย
ทำไป ครับ ครับ
แล้วแม่ก็งามนะพ่อเนาะ
งาม
หนาครับหนาตัวนี้หนาไง
แล้วมันเป็นตะเลี่ยงมันหู้
อ่ะนี่ครับ
<laughs>
นี่ลูกแม่นะครับพี่น้องบ่แม่นลูกผู้ครับย่างหนาเลยครับนี่
ครับครับ ครับ
เอาโคมนี่เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
39,500
39,500ที่พ่อนี่
แมนตัวบักนี้
บ่ถึงตัวละ20,000นะพ่อเนาะ
แมน
แล้วราคานี่บ่แม่นราคาขายนะพี่น้องนี่
ครับ
ราคาต่อรอง
ครับ
ทีมงานส่งฟรีทั่วอีสานอีกคือเก่า
แมนครับสบายสบายครับ
พี่น้อง สบายสบายครับอยู่ไกลบันไดก็ส่งได้ครับ
ประกัน ประกันตัวแนวละ
ประกันทุกอย่างครับขาตกขาถอนหน้าด่างหางดอกที่โค้งสุดครับเอาพี่น้องนี่มาตรฐานสากล
ครับ ครับ ครับ
แม่นี่เป็นงัวเฟรมใหญ่เด้อพี่น้องนี่140บวกครับมีแน่นอนแม่ ลูกแรกนะครับ แม่ลูกลูกแม่39,000 บาทครับราคาต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องภาคอื่นก็ส่งนะครับพี่น้อง อ่ะ39,000ครับแม่ลูกลูกแม่อ่างใหญ่ๆครับ เด็กงัวแม่2ตัวครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับงามเดี๋ยวไปตัวต่อไปเลยครับผม
มาแม่
เดี๋ยวโตที่สองนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นแม่สาวพ่อนี่
สาวท้องแรก
เป็นแม่สาวสีเท่าๆบดๆนี่นะพ่อเนาะ
สีเท่าโบด
ท้องแรกพ่อที่พ่อ
แมนหนาเลี้ยงมันเชี่ยง
โอ้แม่สาวท้องแรกท้องยี่เดือนพ่อตัวนี้
งัวหูดี เนี่ย
ท้องยี่เดือนพ่อตัวนี้ท้องเดือนพ่อ
จับได้ใบได้ 6 เดือนเนี่ย
ท้อง6 เดือนกับผู้ใดครับ
CY133มีใบมีหลอด
CY133 มีใบมีหลอด
ครับประกันท้องครับ
ประกันท้อง
เออกันถ้าพี่น้องเอาไปกันไม่แน่ใจตรวจท้องมันอีกก็ได้
6 เดือน ตรวจท้องอีกเบิ้งก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เออ บ่ได้ยาก
ท้อง6 เดือนแต่ว่านี่คือว่าตรวจมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ ตรวจแล้ว
ครับแม่สาวมันสิท้องบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง
ดูเด้อ ขาขวามัน ถือคอกรถมันอยากเก็บจังน้อยยางหรือจุกหรือจุกนั่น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 เขาสิบอกแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันก็หาย
อ๋อ อ่ะ มันลงรถมา
ครับ
ลงรถมามันเลยเจ็บขาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ่ะแต่ว่าพี่น้องเอาเบิ่งมันยางเบิ่งยางครับพี่น้อง
อืม นั่นละนั่นละ
นี่เนาะ
ครับ
แต่ว่ามันก็สิจังหน่อยมันก็เศร้าครับพี่น้องนี่
เศร้าเศร้าเศร้ามาเบี่ยง
เอานี่แจ้งพี่น้องไว้เบื้องต้นก่อน
ครับ
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อแม่สาวท้องแรก
มันหนาเรื่องมันสด28,500
28,500
ครับ
เอาพี่น้อง 28,500 บาท
ครับ
แม่ท้อง CY133
ครับ6 เดือน
6 เดือนบ่แม่น5 เดือนพร้อม
ครับ6 เดือน
เอาแม่สาวครับพี่น้องมันลงรถมามันเจ็บขาพี่น้องเอาแจ้งพี่น้องเบื้องต้นไว้ก่อนครับตัวนี้
ครับ เออ เออ
อ่ะ 28,500นี่บ่แม่นราคาขายนะครับ
ครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี
ครับ
ทั่วภาคอีสาน
ครับ
โอตาขาส่งนี่ก็ถ่วมงัวเลย
แม่น
การส่งกันหลายพันละพี่น้องเอานี่
เออ
พี่น้องนี่นะครับ
อยากไปหาหมู
28,500นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวปล่อยมันไปหาหมูซะเอานั่นแหละ
แต่มันเจ็บขานะพ่อเนาะนมกับซีนะครับเนาะ
เออ นมดีนมดีขี้
นมดีนมงามครับนมซีแข้งขาใหญ่
นะครับ เออ
พี่น้องมันบ่แม่นขาถกนะครับมันเหมือนเจ็บขาลงรถมา
มัน ถือรถมันถือคอกรถ
ถือคอกรถ 28,500 ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ครับ ครับ
เอาตัวต่อไปเลยครับพ่อ
จบแล้วจบแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาจบ เอา สำนีมาพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เอามันนี่หาได้ของถือๆครับพี่น้อง ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
มีสำใดขายสำนั้น <laughs>
ราคาต่อรองได้นะพี่น้องนี่เอาพี่น้องซ้ำใส่2ตัวเนาะ
ครับครับ ครับ แม่น
28,000ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานพร้อม
ครับ ว่ามันสดดีสด
ฝากเบอร์พี่น้องไว้ได้พ่อ
ครับ097
097
2098
2098
528ครับ ครับ
528พ่อวีหรือว่าที่ชมตัวจริงในอยู่ที่
ครับ
บ้านหนองสิมตำบลโคกลามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง
ครับครับ
สวัสดีครับพ่อวีขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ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 